สวัสดีครับผมอาจารย์จรัญ ต้นตำรับและผู้ผลิตปุ๋ยยาจากแมลง และ สูตรปุ๋ย ขี้งัวปรุงสำเร็จ จากช่อง รวมพลคนเกษตรยุคใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การงดใช้ปุ๋ยเคมี ตอน การดูแลรักษาข้าวระยะเริ่มต้นหรือระยะที่หนึ่ง เชิญติดตามชมได้เลยครับ ครับ หลังจากเราได้หว่านข้าวเอ่อ เราลืมลืมบอกไปว่าข้าวที่เราหว่านเนี่ย ตอนแช่ข้าวปลูกอะตอนแช่ข้าว ผมได้ ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาในอัตราส่วนหนึ่งถุงต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ผสมน้ำแช่ข้าวปลูกนะฮะแช่ข้าวด้วยเชื้อไตรโคเดอร์มา หลังจากเรา หว่านแล้วเนี่ยครับตอนวันนี้อายุครบสี่วันนะครับจะเห็นว่าข้าวขึ้นเขียวทั้งแปลงนะครับ แปลงนี้เนื้อที่สามไร่นะครับ ข้าวขึ้นเสมอดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นผลของการที่เราใช้เชื้อไตรโคเดอร์มามา แช่ตอนปลูกข้าวก็ได้ผลดีนะครับนะเดี๋ยวลองดูการเจริญเติบโต ต่อต่อไปนะครับว่ามันจะมีผลดีอย่างไรอีกบ้างครับผมนะครับ ครับกขแปดสิบห้า อายุ แปดวันวันนี้ครับนะ ครบกำหนดที่เราจะ ฉีดยาคุมฆ่าหญ้านะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเราจะไปเตรียม ฉีดยาคุมฆ่าหญ้านะครับครั้งนี้ผมใช้โดรนพ่นนะครับ โดรนพ่นโดยที่ จะใช้สารปรับปรุงดินนะครับ ใช้สารปรับปรุงดินผสมไปด้วย เป็นการใช้สารปรับปรุงดินครั้งที่สอง นะครั้งแรกใช้ตอนย่ำเทือก นะครับ ห้าร้อยซีซีต่อลิตรและครั้งที่สองก็ใช้ห้าร้อยซีซีต่อลิตรเหมือนกันแต่ใช้พร้อมกับการฉีดยาคุมค่านะครับยาคุมค่าตอนอายุข้าวได้แปดวัน เพราะฉะนั้นกรณีใช้สารปรับปรุงดินมีเท่านี้แหละครับใช้สองครั้งรวมแล้ว พันซีซีต่อไร่นะครับพันซีซีต่อไร่ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูการเจริญเติบโตของต้นข้าว เป็นช่วงๆไปนะครับผมโอเคก็ตอนนี้กำลังผสมยานะครับผม ครับเดี๋ยวเราผสมยานะครับ แล้วก็ ขั้นสุดท้ายก็ใช้ใส่สารปรับปรุงดินสิบสองไร่ใช้หกลิตรพอดีครับหนึ่งถังนะครับผม ครับตอนนี้ผสม ใส่ยาหมดแล้วนะสารปรับปรุงหมดและครบ ตาม กฎเกณฑ์กติกานะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม เริ่มบินนะครับเอ่อเนื่องจาก นาผมเนี่ยมันมีหลักเสาไฟอยู่สองหลักนะอยู่ในนาเลยนะหลักใหญ่ๆเนี่ย นะโดรนโดรนมันคงเข้าไม่ได้ ผมจึงเตรียม เครื่องพ่นยาสะพายหลังมานะเดี๋ยวแบ่งยาจากในนี้ผสมเข้าไปเอาไว้เก็บนะเท่านั้นเองนะครับผม โอเคครับผม ครับเริ่มบินนะขึ้นขึ้นเอ่อ เอ่อ เริ่ม เอ่อบินพ่นยาฆ่าคุมหญ้า พร้อมสารปรับปรุงดินเรียบ ก็ ขึ้นด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็พ่นด้วยความเรียบร้อย โอเคครับคงสักพักก็เสร็จนะครับ เพราะพื้นที่แค่สิบสองไร่นะสองไร่เท่านั้นเองนะครับเอ่อ ข้าวกขแปดห้านะครับ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันสี่เดือน นะครับก็ใช้เวลาดูแลรักษานะครับ แล้วแปลงนี้เป็นแปลงที่ไม่ใช้ ไม่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงและก็ไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ ทราบไหมครับเอาอะไรใช้แทนปุ๋ยเคมี ก็ ผมมี สูตรขี้วัวปรุงสำเร็จ นะ จะใช้แทนปุ๋ยเคมีครับคอยติดตามนะครับผม ครับ ข้าวกขแปดห้านะครับอายุยี่สิบวันนะครับ แปลงนี้ห้าไร่นะครับห้าไร่ ตอนนั้นที่เราใช้ชุดย่ำฟางเตรียมดิน โดยการหมักดิน เจ็ดวันนะครับผมเราจะเห็นว่าข้าวอายุยี่สิบวันโตได้ขนาดนี้นะฮะ ไอ้นี้ ก็ พึงพอใจครับในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยานะครับผมก็เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งนะให้มันเจริญเติบโตขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับผม แปลง อันนี้ผม เอาเครื่องดักแมลงมา มามามาติดตั้งนะฮะเพื่อดักแมลงเราจะเห็นว่า อายุข้าวอายุยี่สิบวันยังไม่มีแมลงลงนะเพราะว่าโดนเครื่องดักตรงเนี้ยมันเก็บไปก่อนนะครับผม เราจึงยังไม่ต้องไปฉีดยาใดๆนะ คือยาในที่นี้ก็คือ น้ำส้มควันไม้นะฮะผมใช้น้ำส้มควันไม้ควบคู่กับเครื่องดักแมลงนะครับผม อันนี้แปลงสามไร่สามไร่ก็ เช่นเดียวกันอันนี้ใช้ชุดย่ำฟาง ชุดย่ำฟางมาย่ำต่อสั่งนะฮะแล้วก็หมักดินเจ็ดวันเหมือนกันนะฮะ ย่ำรวงเดียวนะครับ ก็หมักไว้เจ็ดวันแล้วก็มาทำเทือก โดยชุดย่ำฟางนะครับก็ข้าวก็โตดีนะฮะโตดีนะ ก็เจริญเติบโตแค่ยี่สิบวันได้ขนาดนี้นะครับผม เพราะข้าวกขแปดสิบห้าเนี่ยอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยวันนะในการเจริญเติบโตครับผม เดี๋ยวคอยติดตาม ครั้ง ในช่วงหน้าๆต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูเรื่อง การเจริญเติบโตของข้าวเป็นช่วงๆนะครับผม ครับ ข้าวกขแปดห้าอายุยี่สิบห้าวันนะครับผม พร้อมที่จะได้ ฉีดยานะฮะ ยาในที่นี้ของเราก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็ ฮอร์โมนจากแมลง นะฮะแล้วก็ป้องกันโรคก็ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มามีอยู่สามอย่างนะครับผม กรณีน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราจะใช้ควบคู่กับเครื่องดักแมลง เครื่องดักแมลงที่เราเห็นเนี่ย เป็นเครื่องดักแมลงเพื่อลดปริมาณแมลงในแปลงนานะครับ แล้วพอได้แมลงแล้วเนี่ยเราเอาไปหมัก ข้ามปีจนน้ำนิ่ง นะ จะได้ฮอร์โมนจากแมลงแล้วเอากลับมาใช้ในนาเราอีกนะครับนี่คือเหตุผลของการใช้เครื่องดักแมลงในแปลงนานะครับ มิใช่ว่าจะเพียงลดปริมาณแมลงในแปลงนาเฉยๆนะครับเรายังเอาแมลงเนี้ย ไปหมักจนเป็นฮอร์โมนจากแมลงแล้วกลับมาใช้เนี่ยครั้งนี้เราจะเราจะใช้ฮอร์โมนจากแมลงนี่แหละครับนะที่เราดักในนาเราเนี่ยนะเอากลับมาใช้เพราะว่า ฮอร์โมนจากแมลงเนี่ยสุดยอดเลยครับเพราะว่ามีคุณลักษณะพิเศษ ไม่ต้อง เอ่อ เพิ่มสาร ไตรโคซานนะครับไม่ต้องเพิ่มเพราะว่าแมลงปีกแข็งมันเยอะเพราะสารไตรโคซานเนี่ยเราสกัดมาจากเปลือกกุ้ง คราวนี้ แมลงของเราก็มีแมลงปีกแข็งนะครับเอ่อเป็นแมลงหลากหลายเมื่อหมักออกมาแล้วสารไตรโคซานมันก็จะออกมานะครับผมเอาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ่อ เราใช้ อะไรบ้างที่จะฉีดยานะครั้งนี้ ยี่สิบห้าวันนี้เราใช้เอ่อเป็นการฉีดยา อ่าแล้วฮอร์โมนจากแมลงครั้งที่หนึ่งนะครับผมครับเดี๋ยวไปดู สูตร ยาที่เราจะใช้ในวันนี้ครับผม ครับ ตอนนี้ผมผสม สูตรยาของผมเสร็จแล้วนี่เป็นสูตรยาของผมครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมทีละทีละตัวนะครับอันนี้คือน้ำส้มควันไม้ครับนะ ในกรณีของผมเนี่ย ตามที่ผมใช้จริงเนี่ยผมจะใช้ถังยี่สิบห้าลิตร ถังยี่สิบห้าลิตรเนี่ยบรรจุน้ำยี่สิบห้าลิตรนะผมใช้น้ำส้มควันไม้ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร นะเจ็ดสิบมิลลิลิตร ใช้ตัวอันนี้ตวงนะครับ ส่วน ฮอร์โมนจากแมลงตัวนี้นะครับ เอ่อเนี่ยผมได้จากแมลงที่ในนาผมนี่แหละนะแล้วกลับมามาใช้อีกเอ่อ ใช้ยี่สิบห้าซีซีละลิตรครับอันนี้ก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละตวงครับยี่สิบห้าซีซีนะน้ำยี่สิบห้าลิตร แล้วต่อมาก็ตัวที่สามคือตัวนี้ครับอันนี้ ป้อง รักษาและป้องกันเชื้อรานะครับคือเชื้อไตรโคเดอร์มา อันนี้เขาใช้หนึ่งช้อน แกงนี่ครับพูนๆนะครับต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรนะครับ และตัวที่สี่ตัวนี้ไม่ใช่ยาครับแต่เป็นสารจับใบ สารจับใบอย่างอย่างดีนะเอ่อใช้ สิบซีซีกับต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรใช้ตัวนี้ตวงครับเนี่ยใช้ใช้ไอ syringe เนี่ยดูดดูดออกมาใส่อ่ะอันนี้คือสูตรยาของผมที่ผมใช้ ในนาของผมนะครับ ในการฉีดยา ข้าวกขแปดห้าครั้งที่หนึ่งนะครับตอนอายุข้าวยี่สิบห้าวันนะครับอ่ะครับเดี๋ยวเราเริ่มไปฉีดยากันเลยครับผม ครับกขแปดห้านะครับ อายุยี่สิบเจ็ดวัน นะครับ หลังจากเราได้ ฉีดพ่น สูตรยาของผม ไปหนึ่งครั้ง ในที่นี้ก็มีรวมด้วยฮอร์โมนจากแมลงนะครับผม สูตรที่ใช้ก็น้ำส้มควันไม้ เชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วก็ ฮอร์โมนจากแมลงนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ เขียวขึ้นไหมครับนะฮะเราจะเห็นภาพรวมนะเขียวนะเขียวขึ้นแค่ระยะเวลาเพียงสองวันนะครับผม นะ เขียว เห็นได้ชัดเลยครับนะครับ ก็ก็โอเคนะครับนี่คือ ผลดีของการใช้ฮอร์โมนจากแมลง จากในแปลงนาของเราเนี่ยครับนะไม่ได้ไปซื้อไปหาจากไหนเราเอามาทำเองทั้งหมดนะครับผมนี่คือ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ด้วยการ พึ่งตัวเองนะครับพึ่งตัวเองนะและไม่ใช่ไม่เป็นสารเคมีด้วยไม่มีสารพิษด้วยนะครับผมเอ่อเพียงแต่ว่าเรารอเวลาหน่อยนะคือหมักนานหน่อยนะครับก็ก็ได้ผลครับนะนี่เวลาการเตรียมการของเรา จากแมลงในในเครื่องดักแมลงนี่แหละครับที่เอาไปทำเป็นฮอร์โมนจากแมลงครับผม ครับข้าวกขแปดห้าอายุ สามสิบวันนะครับ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ เราจะเห็นว่าข้าวเจริญเติบโต ค่อนข้างดีเลยนะครับ ขนาดไม่ได้หว่านปุ๋ยนี่ก็สภาพความเขียวนะอายุ สามสิบวันเนี่ยปกติเนี่ยข้าวมันมันจะ ไม่กินปุ๋ยแล้วครับมันจะเหลืองแต่อันนี้เราสามารถที่จะทำให้ข้าว ของเราเนี่ย เขียว สามสิบวันก็ยังเขียวได้ขนาดนี้ขนาดยังไม่ได้หว่านปุ๋ย หว่านวันนี้นะครับ ปุ๋ยที่เราจะหว่านเราก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวครับ ขี้วัว ปรุงสำเร็จซึ่งเราบรรทุกขึ้นมา ใส่นะอัตราการใช้ก็สองกระสอบต่อไร่นะครับเดี๋ยวเรา จะเริ่มมาดู เริ่มการหว่านกันเลยครับผม ครับ ปุ๋ย สูตรขี้วัวปรุงสำเร็จนะครับ ที่เราได้ทำไว้นี่ครับเปิดกระสอบออกมาแล้วเนี่ยนี่นี่ถึงได้กำหนดผ่านการหมักมาแล้วอย่างน้อยสิบห้าวันนะถึงกำหนดใช้ได้แล้วครับ อันนี้คือขี้วัวนะครับเนี่ย เออก็ ก็เดี๋ยวววิธีการหว่านเนี่ยผมทดลองเอาเครื่องหว่านแล้วไม่ได้ผลนะเพราะว่ามันมีความชื้นอ่ามันไม่ไหลอ่าเราก็ต้องใช้มือหว่านนะครับเอ่อโดยใส่ตักใส่ถังนะครับ ตักใส่ถังแล้วก็ หว่านนะในอัตราส่วน เอ่อ สองกระสอบต่อไร่นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้แปลงนี้สามไร่ก็ใช้หกกระสอบนะครับเอาผมบรรทุกมาพอแล้วครับ ในรถเนี่ยหว่านได้ทั้งทั้งหมดเลยทั้งทั้งทั้งหมด สิบสองไร่นะมีอยู่ยี่สิบสี่กระสอบนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหว่านกันเลย ครับ หลังจากเราได้ หว่านปุ๋ยสูตรขี้วัวปรุงสำเร็จไปได้บางส่วนนะครับ ทำให้เรา พบปัญหานะครับ ปัญหาในที่นี้ก็หมายถึงว่า ขี้วัวที่เราปรุงเนี่ย ความชื้นมันน้อยไป หลังจากได้หมักไประยะเวลาสิบห้าวันนะ ก็ทำให้ความชื้นมันลดลงนะ ลดลงทำให้เวลา เอามาหว่าน ข้าว ในนาเนี่ย ทำให้มันลอย มันลอยน้ำ นะครับดังนั้นตรงนี้แหละคือปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาเราปรุงเนี่ยช่วงปรุงเนี่ยเราต้องให้ความชื้นเยอะๆ ความชื้นเยอะขนาดไหนก็คือขนาดที่เอา เอาเอาเอามือเนี่ยไปกำนะไปกำมือ กำขี้งัวกำลังปรุงแล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันเยิ้มๆในง่ามมือนี่แหละคือใช้ได้ แต่ถ้าบีบแล้วไม่มีน้ำเยิ้มความชื้นไม่พอครับลักษณะของอที่ ความชื้นพอคือลักษณะสีมันหลังจากหมักแล้วเนี่ย มันจะเป็นสี สีเนี้ยสีค้ำๆสีดำๆเนี่ย ถ้าออกสีจางๆเนี่ยความชื้นไม่พอนะครับอย่างเนี้ยเวลาหว่านแล้วเนี่ยมันจะจมน้ำนะครับเนี่ยจะจมน้ำ นะฮะ แต่ถ้าความชื้นน้อยเนี่ยหว่านแล้วมันจะลอยน้ำไม่งั้นมันจะมีผลของ การ ที่ต้นข้าวอ่ะมันจะไม่สามารถที่จะ ดูดไปทางรากได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัญหาตัวหนึ่งนะที่เราพบแล้วเราคงต้องแก้ไข แต่ถามว่าไอ้ไอ้ที่มันหว่านแล้วลอยน้ำเนี่ยเราเอาไปใช้ได้ไหมได้ครับ เราเอาไปใช้ในส่วนของ ใส่ต้นไม้ในสวนนะครับ ได้เลยก็คือถ้าเราไม่เอามาให้ ใส่กับข้าวที่มีน้ำเนี่ยไม่เป็นไรนะไปใช้ได้นะครับแล้วก็เลือกเอาเฉพาะไอ้ที่มีความชื้นพอนะครับเอามาใส่ข้าวนะครับเพราะเวลาหว่านไปเนี่ยมันจะจมลงไป ที่รากข้าวนะทำให้ข้าวสามารถที่จะดูดสารอาหารในปุ๋ยขี้วัวปรุงสำเร็จที่เรา ทำมาใช้เนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม นะครับก็นี่คือปัญหาตัวหนึ่งที่เราจะต้องแรงเร่งแก้ไขนะและทำความเข้าใจกับมันนะครับครับเดี๋ยว เสร็จเสร็จจากนี้แล้วเราก็จะได้ สรุปอีกทีนะครับผมว่า ปุ๋ยขี้งัวของเราเนี่ย คุณภาพเป็นอย่างไรนะครับผม ครับก่อนจบคลิปนี้ผมขอ สรุปเพิ่มเติมเกี่ยวกับปุ๋ยสูตรขี้งัวปรุงสำเร็จ ที่ความชื้นน้อยนะครับ ปรากฏว่า หลังจากหว่านนะผ่านไประยะหนึ่ง ที่มันลอยก็จมหมดนะครับเพราะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าความชื้นมากหรือความชื้นน้อย ก็ไม่เป็น ปัญหานะครับต่อไปนี้ใช้ได้เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่ามันไม่ได้จมทันทีนะครับผม หลังเราจากหว่านไปเนี่ย นะสัก ระยะหนึ่ง นะ ก็ ไม่มีแล้วไอ้ที่ลอยนะจมหมดนะครับ มันก็สามารถที่จะ เข้าไปดูดซึมทางราก ของข้าวได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ข้อสรุปนะ ของปัญหาที่เกิดขึ้นสรุปแล้วก็ไม่มีปัญหาใดนะในเรื่องของความชื้นของ ปุ๋ยสูตรขี้วัวปรุงสำเร็จนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม